รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีแรงงานนะครับ รายการที่จะเป็นสื่อกลางสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องแรงงานทุกเรื่องเลยนะครับ รายการนี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของคนหางานเท่านั้นนะครับคุณสายสวรรค์
ใช่ค่ะ
ผู้ประกอบการที่ต้องการคนทำงานก็สามารถติดตามชมรายการของเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นสื่อกลางทุกแง่มุมทุกมิตินะครับ และเช่นเคยนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงแรงงานมารับโทรศัพท์เพื่อตอบปัญหาด้านแรงงานกันสดๆในสถานีแห่งนี้เลยนะครับสามารถโทรเข้ามาได้นะครับที่ฮอตไลน์สายแรงงาน
ค่ะ
02 276 4242 นะครับ
ค่ะ มีคำถามที่อยากจะไขข้อข้องใจ อยากจะหาคำปรึกษาหรือว่าอยากจะรองานอยากสมัครงานนะคะ โทรศัพท์เข้ามาแล้วก็ติดตามรายการของเราไปตั้งแต่ต้นนะคะ
ครับ
1 ชั่วโมงต่อจากนี้ไปเป็นรายการสดๆ ดังนั้นเนี่ยเตรียมกระดาษปากกาไว้ให้ดี
ใช่ครับ
<laughs> เป็นอาวุธ
เช่ <laughs>
<laughs> ไว้บันทึกข้อมูล
นเคยนะครับก็จะมีเกี่ยวกับตำแหน่งงานว่างมารายงานให้กับคุณผู้ชมทราบทุกๆช่วงไปครับ
ใช่ค่ะนอกจากนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเกี่ยวกับคนว่างงานอย่างเดียวนะคะ
วันนี้มีอะไรบ้างครับ ครับ
หลายท่านกำลังมองหาอาชีพเสริม หรือว่าต้องการฝึกอบรมหาความรู้เพิ่มเติม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนนิสิตนักศึกษายังไม่ทันจะจบ หรือว่ากำลังจะจบ หรือจบใหม่ก็ตาม
ครับ
เป็นตัวเลือกหมดเลยนะคะว่ามีโครงการฝึกอบรมดีๆ
ใช่ ครับ
เราก็จะนำมาฝากกันค่ะ อย่างเช่น โครงการจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ซึ่งได้ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยรามคำแหงตอนนี้เนี่ยมีโครงการพัฒนาศักยภาพคน 3 กลุ่มหลักๆ ค่ะคือแรงงานใหม่
ครับ
แรงงานในตลาด และก็ผู้ว่างงานทั่วประเทศเลยนะคะ มาเข้ารับการอบรมตอนนี้เปิดรับสมัครโครงการที่เกี่ยวกับภาษาค่ะ อยากจะพัฒนาภาษาต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่น ก็สามารถสมัครเข้ารับการอบรมได้ จะมีหลักสูตรอย่างนี้ค่ะ ฝึกภาษาในชีวิตประจำวันขั้นพื้นฐาน 33 ชั่วโมง ภาษาในชีวิตประจำวันขั้นประยุกต์การใช้งาน 33 ชั่วโมง แล้วก็ภาษาในการทำงานอีก 33 ชั่วโมง รวมทั้งหลักสูตรเนี่ยนะคะ 99 ชั่วโมงด้วยกันก็เลือกไปเลยว่าอยากจะมีภาษาที่เก่งกาจในภาษาที่
น่าสนใจมากครับ
2 ภาษาที่ 3 อย่างไร อังกฤษจีน ญี่ปุ่น ลองไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมจากท่านรองศาสตราจารย์ ดร.รพินทร์ ทรัพย์อเนก ผู้อำนวยการสถาบันภาษามหาวิทยาลัยรามคำแหงกันเลยค่ะ
เรียนฟรีนะคะเรียนเสร็จแล้วก็จะได้วุฒิบัตร แล้วก็ได้หนังสือประกอบการอบรมนะคะเป็นคู่มือพกพานะคะแล้วก็จะได้ ซีดีเสียงไว้ฟังนะคะก็สมัครได้ที่สถาบันภาษามหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะหมายเลขโทรศัพท์ก็ 02-310-8903-4 แล้วก็อีก 36 จังหวัดทั่วประเทศนะคะ 16 จังหวัดจะเป็นสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติของมหาวิทยาลัยรามคำแหงและที่เหลือนั้นก็จะเป็นสถานที่ที่กระจายไปทั่วภูมิภาคในประเทศนะคะรวมทั้ง 3 จังหวัดภาคใต้ด้วยนะคะ
นับว่าน่าสนใจมากนะครับคุณสายสวรรค์
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เพราะว่าภาษานี่เป็นเรื่องจำเป็นมากนะครับบางคนบอกว่าเดี๋ยวนี้2ภาษาไม่พอแล้ว
ค่ะ
ต้อง3ภาษา
ค่ะ
อย่างผมหน้าตาอย่างนี้ต้องไปเรียนภาษาอังกฤษ
<laughs> แต่ว่าภาษาจีนได้หรือเปล่า
นะครับ โอ้ภาษาจีนนี่ใช้ในชีวิตประจำวันนะ
โอ้
<laughs> แต่หน้าตายุโรปไปหน่อย
ค่ะ ย้ำหมายเลขกันอีกทีดีไหมคะ
ย้ำหมายเลขอีกทีนะครับสามารถโทรศัพท์เข้าไปได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 023108903-4 นะครับมีเปิดสอนถึง 16 สาขาทั่วประเทศนะครับของมหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรตินะครับสามารถติดต่อเข้าไปได้
ค่ะ ค่ะมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ท่านผู้ชมดูรายการของเราแล้วก็สะท้อนเข้ามาบอกว่าเอ๊ะที่ผ่านมาทำงานมานานแล้วคุณประสาน
ครับ ครับ
แล้วก็มีนายจ้างเนี่ยหักเงินไปทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเลยแต่ปรากฏว่าเขาไม่เคยได้รับการคุ้มครองสิทธิ์อะไรเลยเกี่ยวกับการประกันสังคมสิทธิ์อะไรเกี่ยวกับลูกจ้าง
ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าแบบนี้เนี่ยจ่ายเงินไปเราจะตรวจสอบยังไงว่านายจ้างเนี่ยส่งเงินเข้าประกันสังคมหรือเปล่า
ครับทางประกันสังคมบอกมานะครับบอกว่าถ้าเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นแล้วเกิดสงสัยขึ้นมาว่าจ่ายเงินไปแล้วมีสิทธิ์คุ้มครองหรือเปล่าเขาบอกโทรเข้าไปได้เลยนะครับที่สายด่วนประกันสังคม
ทำยังไงฮะ อืม
1506นะครับโทรเข้าไปแจ้งรายละเอียดได้เลยว่าจ่ายเงินประกันสังคมทุกเดือนแต่ว่าไม่มีผลแจ้งบริษัทไปได้ถ้าหากว่าทางประกันสังคมตรวจเช็คในขณะนั้นได้นะครับก็จะตรวจเช็คให้โดยทันทีนะครับแล้วก็จะมีการดำเนินการกับทางนายจ้างด้วยนะครับ
นายจ้างมีความผิดกฎหมายแน่นอนแต่ทีนี้ลูกจ้างเองเนี่ยพอแจ้งเข้าไปตัวเองก็ต้องมีหลักฐานด้วยใช่ไหมคะอย่างสลิปเงินเดือนก็จะต้องมีหมวดที่ระบุว่าหักเงินไปจริงๆ
แน่นอนมีความผิดแน่นอนนะครับ ครับ ครับ ครับ
อืม
เพราะบางทีบางคนจะไม่รู้จนกระทั่งวันหนึ่งไปใช้สิทธิ์และปรากฏว่าไม่มีสิทธิ์ตามนั้นนะครับสามารถตรวจสอบได้ย้ำกันอีกครั้งนึงนะครับที่สายด่วนประกันสังคม1506นะครับสำหรับช่วงนี้ก็คือช่วงของ
ค่ะ
ข่าวสารเกี่ยวกับรอบรู้แรงงานนะครับ
รอบรั้วแรงงาน ค่ะ กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะคะแจ้งผู้ใช้แรงงานขอใช้สิทธิ์ตนเองถ้าหากเกิดอุบัติเหตุจากการทำงานค่ะ สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์นั่งร้านถล่มระหว่างการก่อสร้างโรงภาพยนตร์แห่งหนึ่งที่ย่านแครายจังหวัดนนทบุรีเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมาจนทำให้มีคนงานเสียชีวิตและบาดเจ็บกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจึงได้ฝากแจ้งเตือนมาค่ะว่าถ้าหากว่าแรงงานที่ทำงานแล้วประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการเกิดอุบัติเหตุจากการทำงานสามารถร้องเรียนได้ที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสายด่วน 1546 ค่ะ
มากันที่ข่าวที่ 2 เลยนะครับ กระทรวงแรงงานช่วยเหลือผู้ถูกเลิกจ้าง ผ่านศูนย์บริการเบ็ดเสร็จทั่วประเทศนะครับสำหรับการให้บริการของกระทรวงแรงงานนอกจากเรื่องของการหางานให้แล้วนะครับ กระทรวงแรงงานยังมีการเปิดศูนย์บริการเบ็ดเสร็จให้บริการแบบครบวงจรด้วยนะครับ อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับเป็นการให้บริการแก่แรงงานโดยศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ เพื่อแก้ไขปัญหาแรงงานจากวิกฤตเศรษฐกิจที่จังหวัดอยุธยานะครับ ซึ่งเป็นต้นแบบในการให้บริการเพียงแค่ ลูกจ้างที่ตกงานนะครับไปที่ศูนย์ขอความช่วยเหลือนะครับที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดได้ในทั่วประเทศนะครับ ท่านก็จะได้รับบริการแบบเบ็ดเสร็จครบวงจรสำหรับผู้ว่างงานครับ ตั้งแต่การขึ้นทะเบียน การว่างงาน แจ้งสิทธิ์ต่างๆ ตามประกันสังคมนะครับ ขึ้นทะเบียนจัดหางานโดยตรงกับเจ้าหน้าที่กรมการจัดหางาน รวมถึงมีเจ้าหน้าที่จากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ มาลงทะเบียนฝึกวิชาชีพเสริม สามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมได้นะครับ ที่สายด่วนกรมการจัดหางาน 1694 นะครับ
จะมีข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่งค่ะคุณประสาน เพราะว่าแต่ละกรมเนี่ยจะมีฮอตไลน์เป็นหมายเลขของตัวเอง
ครับ ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากถ้าท่านจดหรือว่าท่านพอจะจำได้ว่าหมายเลขฮอตไลน์ที่ท่านประสงค์จะแจ้งเรื่องต่างๆเนี่ยเป็นหมายเลขอะไรนะคะจะได้ไม่สับสนข้อมูล
ครับ ครับ ถ้ายังจดไม่ทัน ครับ ถ้ายังจดไม่ทันวันนี้ก็โทรศัพท์เข้ามาถามที่รายการเราได้ก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็สามารถติดตามหน้าจอนะคะ
นะครับ
นอกจากสิ่งที่เราพูดไปแขกรับเชิญพูดไป แล้วก็หน้าจอจะมีข้อมูลให้เป็นระยะระยะด้วย เช่นเดียวกับเรื่องราวต่อไปนี้เตรียมจดนะคะ งานดีๆรออยู่ค่ะ
ครับ เป็นช่วง Job Report นะครับ เริ่มกันที่ภาคตะวันออกก่อนเลยนะครับ บริษัท Maxis International Thailand นะครับ จังหวัดระยอง เป็นผู้ผลิตยางรถยนต์ รับสมัครพนักงานฝ่ายผลิตนะครับ 2 อัตรา ช่างซ่อมบำรุงไฟฟ้าหลายอัตรานะครับ โทรศัพท์ 038955856 หรือว่า 038955708 นะครับ
ค่ะ เราพักงานของภาคตะวันออกกันไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามรายละเอียดกันต่อนะคะ ตอนนี้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
เคียงข้างสร้างฝันพี่น้องแรงงานด้วยใจชื่นชม กองทุนประกันสังคม ขอชื่นชมคนใจสู้งาน เคียงข้างกันไปสิทธิมากมายคุ้มครองทุกท่าน เป็นเพื่อนแท้
กองทุนประกันสังคม สิ่งดีๆเพื่อชีวิตที่มั่นคง
สายด่วนประกันสังคมโทร 1506